อ่ะเรามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้เป็นเรื่องคอนเสิร์ตที่จะมีส่งท้ายปีซึ่งจัดกันเป็นประจำใช่ไหมคะแต่ว่าปีนี้เขาบอกว่ามีวงเบอร์ใหญ่อย่าง บี ที เอส เข้ามาด้วยแต่ก็มีประเด็นนิดหน่อยนะคะว่าอุ๊ยค่าแบบค่าตั๋วเนี่ยแพงเกินไปไหมเพราะศิลปินเบอร์ใหญ่แต่ละคนเนี่ยมาประชันกันร้องกันแค่ไม่กี่เพลงเองนะคะ นอกจากจะยืนยันการเข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีส่งท้ายปีค่ะอย่างงาน สองพันยี่สิบ เอส บี เอส Gayo Daejeon in Daegu นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้แล้ว วง บี ที เอส บอยแบนด์ขายดีจากเกาหลีใต้มีชื่อเข้าร่วมคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ New Year's Eve Live ร่วมกับทัพศิลปินดังเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น New East ENHYPEN GFriend แล้วก็อีกมากมายเลยล่ะค่ะ
โดยงานนี้นะครับก็เตรียมจัดขึ้นที่ Kintex Exhibition Center นะครับในเมืองอิลซานวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับกับแพ็กเกจตั๋วเข้าร่วมงานราคานะครับก็ไล่ไปเลยฮะตั้งแต่ สี่พันสามร้อย บาทถึง เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับโดยมีการเพิ่มกิจกรรมช่วง Sound Check แล้วก็เดินพรมแดงเข้ามาลดหลั่นกันตามราคาด้วยครับ
อย่างไรก็ตามค่ะงานนี้นะคะแฟนคลับไม่ค่อยปลื้มเพราะว่าไม่ใช่คอนเสิร์ตเฉพาะวงก็แปลว่าศิลปินเนี่ยจะโชว์กันวงละเพียงแค่ไม่กี่เพลงแต่ราคาที่ชาร์จนี่กลับสูงลิ่วเลยแถมสถานที่จัดนะคะก็ขึ้นชื่อลือชาค่ะว่ามุมมองไม่สวยไม่คุ้มค่าจะลงทุนจ่ายค่าตั๋วจนมีหลายเสียงมองว่าเป็นราคาตั๋วที่เอารัดเอาเปรียบแฟนคลับจนเกินไปค่ะ ก็เข้าใจเนอะบางทีเราอยากจะไปดูศิลปินที่เราชอบเราก็อยากจะเห็นเขาเล่นหลายๆเพลงนี่อาจจะมาแค่แบบเต็มที่ไม่เกินสามเพลงแต่ว่าเราจ่ายแบบโหแพงมากเลย
อืม ครับ อืม เออ แล้วก็อยากเห็นในมุมที่ดีที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นผู้จัดอาจจะต้องแบบคำนึงถึงครั้งหน้าเนาะ
จริง
ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นประสบการณ์นะครับ
ค่ะ